ใหม่อีก
แตก
ค่อยๆไงค่อยๆไง
ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ตา
ผ่อนการ์ดจอหมดแล้วก็ซื้อ CPU ต่อไงค่อยๆผ่อนไปเรื่อย
อะไรใครตาท้ายนะ
กูตาท้ายแล้วกูไปแล้ว
ไปไหน
อุ้ย
ๆไปไหน
เฮ้ย ไหนอ่ะ
ไปไหน
อุ้ย
นี่
รู้อยู่
มาร้านกูมึงบอกว่าตื่นนอนตอนบ่ายโมงตอนพ่อมึง
ไปไหน
นอนแล้ว
ไหนเมส
เฮ้ยกูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้เหี้ยไอ้คน
เดี๋ยวบอมมาด้วยเดี๋ยวบอมมาด้วยบอมมาด้วย
ไอ้คน
โอ้ยเพียบเลยเพียบเลยเฮียเพียบเลย
เลยเหรอ
เพียบเลย
อยากยิงไงอยากยิง
ชอบอ่ะ
อย่าบังกู นี่ไงลุมยิงข้างบน
โอ้ยเฮียข้างล่างมาซีทีมาซีทีมา ซีทีตัวนึง
ไม่นะยังไม่เข้าโหด้วยใช่เหรอลองไม่ใช่เหรอ
นี่เหรอ
ใช่อะ ลอง
อะไรใครบอกกูแบกไอ้เหี้ย damage กู12
เฮ้ยมันเพิ่งจะเกมแรก
เพื่อนใช้เวลาวอร์มมือ เราเข้าใจได้
น้อยสุดเขาแบกตลอดแหละที่อยากแบกเยอะๆไม่ค่อยจะแบกกันเท่าไหร่ ทำไม
เพียมเหี้ยไม่พูดอย่างนั้นละเพื่อนเพื่อนเสียใจเนี่ย
เฮ้ย ตาที่แล้วแบกแล้ว มึงแบบโอ้โหโดดโจรเลยเยี่ยยิงไม่ถึง
ครับ
อะไรตาที่แล้ว เออแต่ไอ้ใจว่าไอ้เปรมมันอยู่คนที่สี่ไม่เหรอ
เฮ้ยมีในพันแล้วพันแล้วพันแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย เชี่ยจริง
อยู่ site A site A site B site B site A site A
วิ่งวิ่งถือมีดวิ่งวิ่งวิ่งรัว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 
ๆมันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่ใจเย็นชาร์จอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ที่เป็นก๊อกแก๊กแก๊กตลอดทางเลยกู โอ้ปิดได้ไม่มิดเลยกู
ให้เอาจากเกม
เฮ้ยพันแล้วพันแล้วพันแล้ว
tunnel tunnel
ออกมาแล้วออกมา
เอาแล้ว
ออกมาออกมา
อุ้ย AK ใครวะ
ไอ้สรุปไอ้เฟซมึงมี Monster Hunter ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีปะ
ยังไม่จบอ่ะ
ไม่จบ
มีฮะเฮ้ยแจ่มว่ะเดี๋ยวกูซื้อ เฮียเอา กูซื้อได้นะแต่ว่าโอนตังมาในบัญชีกูด้วยเดี๋ยวกูกดซื้อให้
เดี๋ยวโบเนี่ย29 บาท
เหี้ยยังไงก็ซื้อเองก็ได้เพื่อน
ซื้อเองได้ไม่เป็นไรนะครับ
เชี่ย
เดโบสนุกเหรอวะ
99ไงเฟรม
พิสูจน์
เออเดี๋ยวกูเติม99ก่อนแล้วกัน เฮีย1,700ได้ทำไม
เปิดมีไอ้นี่ด้วยมั้ง
ทำใจไม่ได้
มีไอ้นี่ให้มึงเล่นด้วยมั้ง
แหมทำใจไม่ได้
เปิดมีมอนไทยให้มึงเล่นด้วย
อะไรวะ ไม่เดี๋ยวกูซื้อเลย
Tunnel มีนะ tunnel มีนะ tunnel มี tunnel มี
เซ็น มันลดเยอะที่กูชวนเล่นเนี่ย
อาเกียเกีย
ตายแล้วพันแนวอ่ะพันแนว ตายแล้วนะ
ไม่ประตูรองประตูรองไม่ใช่ตรงนั้น
เฮ้ยลองวิ่งกลับลองวิ่งกลับ
ละ
มีบีมีบี
ยิง
เฮ้ยไอ้ถอยดิกูจะเดินไปวาง
มึงก็อ้อมไปสี่เหี้ยที่มีเยอะแยะไอ้สัตว์ กูยืนเล็งให้แล้วให้กูถอยออกที่มีแต่
โอ้โหเหี้ย
ช็อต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 
เน็ต
ปืนกากจะไป
เออ
เหี้ยยิงไป95แต่ได้ไปเล่นนะระยะไกลอ่ะ
ไม่สั่นนะ
เอออย่าไป
ว้ายเด้อ
เออ เป๋าตังค์
กิเลสโก
ว่าลืมว่ะหรืออยู่ในรถวะ โอเคขอหยิบให้หน่อยดิเขาจะเติมเกม
โอ้ยข้างหลังมารัดมา
อะไรนะ
มาเคลียร์เคลียร์ เอไปขึ้นเอไปแล้ว เลือกเอากลางเลยไหนก็ได้
ไปดิตัวตนเดียว
อยู่ยาวนะ
แปด
เดี๋ยวเฮ้ยอยู่กลาง
เอ้ยกลางละกลางละกลางละ
กลาง
โอ้ย
กลางกลางกลางมิด
นี่เลข490นะ ใจได้
โอ้โห เกมนี้แพ้แน่เลยไม่มีซุปเปอร์ลาอุน
โอ้ยเฮีย
อ้าว ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะ
ออฟออฟ
แม่ปืนไหนใช้ออฟจ้ะ
เออมันจะใช้ออฟ
อยู่ปะวะ
ไอ้เฟรมไอ้สัส
ดู
อุ้ยเอาเรื่องวะ
เออ
วาง
ควายเลยเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
เหี้ยโอ้ วางระเบิดด้วย
เฮ้ย
จบแล้ว
เหี้ยวางระเบิดด้วยสัตว์ ไอ้มันจะยิงไอ้มันยิงหัวมึงไอ้เนี่ยกูไม่ฟ้องนะ
ผมเกลียนจังวะ
มึงก็ไม่ได้ต่างกับเขาหรอกไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยกูจะสโมองแล้วเร็ว ได้นะลอง ได้ ขวาหนึ่ง เอฮะ
ข้างล่างไม่มี ล่างไม่มีล่างไม่มี
เฮ้ยระเบิดระเบิดไอ้ล่างหลัง
โอ้ยเหี้ยออฟอีกแล้ว
ไปบี
เหี้ย
ไป
ได้
เบบี้มัน
เบียร์นะ
ออฟออฟออฟอยู่ไทยเอไป
ดูไหนอยู่วะไอ้เหี้ยมันโผล่มาได้สองทางเลยวะ
B เลยไป B เลย วิ่ง B เลย
มึงทางไหนอยู่ไอ้
นะ
มึงดูจุดไหนอยู่เนี่ย
กูดู ประตู
เออประตู
ประตูแบบประตูเฉยๆอ่ะ
ได้วะ
อ๋อก็ประตูอะแต่ว่าไอตัว
เฮ้ย ไอ้เนไม่ได้เดินเข้าไปไม่ได้ตัว
ช็อตกูไม่ได้ดูช็อตให้
เอตัวท้ายแล้วกัน
มันออกมาทั้งช็อตทั้งประตูเลยเพื่อน
เออเห็นแล้วเห็นทีมันก็ยิงไปแล้วอ่ะตรงประตูอ่ะ
ไม่มี
เซฟมั่งออฟ
อืมน่าเฟล
เออ บิ๊กว่า
หนูอยู่ยาวเลย ฐานเลยวะ
โน่นอยู่ฐานเรา เอ๊ะตายไปไหนเลือดน้อย
นี่ไงฐานเราไอ้เหี้ย
อ่ะไอเอา
ฐานเรามึงเกือบหัวแตกเพื่อน อ๋อไม่เล่นเหรอ
ไปเลยละเบื่อละ
เฮ้ยขี้เบื่อของมึงอะ
อืมไปบู๊ดีกว่าป่ะ
จัดไป ไอตัวหลังกล่อง
อุ้ยเหี้ยสองตัว ป่วยเลย
เฟรมเจ็บเจ็บ
เฮ้ยหลังมา
โอ้ยเฮีย
หลังมาหลังมาเต็ม
สองตัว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 หลังเฟรม
ตัว มีตัวนะ
แผ่นเลยก็ได้นะเออ แผ่นบีแผ่น เออตายตายหมดเลย
เอ้ยอยู่ค่ะไอ้ตรง
เดี๋ยววิ่งหนีให้ไวเลย
บีเลย
ไปบีเลยไปบีเลย
หนีให้ไวเลย
บีเลยบีเลย เอาว่าดูผลงานด้วยป้าดูผลงาน
เออเอาเรื่องก็ละ
ออฟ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 
ไม่ธรรมดา
เอาเร็ว
ไม่พอ เดินชนมึงโดนเท
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ย
ออฟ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 ไอ้เหี้ยออฟ
เพื่อนกูไม่สนใจอยู่แล้ว
เก็บออฟ ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โหกูเล่นเองก็ได้ออฟไอ้ริวอยู่ไกลอะโดดลงมาไม่ทันหรอก
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เออ เข้าช็อตว่ะ
หนวดเขายาวเลยวะ
อยากกันบ่อย
โกนบ้างไง
เดียว
ไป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 
มีตัวเดียวเด้อ
อุ้ยเข้าหัวเลย เออ มันยิงไงเฟรมไม่โดนวะ เออ ชแนลหนึ่งชแนลหนึ่ง
โลฮะ
โอ้โหไอ้เฮีย
เออ บีบีโล่ง
หลังหลัง
เหี้ยหลังมา
กระสุนกระสุนเหลือแต่สองนัดช่างเถอะ
แปนนะ
เน็ต
เอาเรื่องว่ะ
เอ้ยเอาเรื่องโคตรคม เก็บตังค์ไว้ถมที่เหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดรอปดิดรอปดิ
เออ
มันไปด่าไอ้เนสว่าไม่ค่อยแบกไง แบก
drop drop drop
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
drop ให้กูด้วยเน็ต ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยนี่ไง
แจกจ่ายแจกจ่ายโอ้แบกเอ้ยไม่ใช่
มีคนเล่น
ให้ปืนสองคนแม่งยังมีตังค์อีก
เอาออฟไปไหนวะ
เป็นหมื่น
อืม อืม
รวยเกิน
ไปดูวันไม่มี
เฮ้ยกลางมี
ลองก็มีสองตัว มานะเร็ว
อุ้ยไอ้เฮีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช็อต เหี้ยเนสไปเคลียร์บีคนเดียวมึงทำ
โอ้ยไอ้สัตว์
วาง
ลอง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 
ปล่อยเบนเบนเบนลองตัว ลองออกตอนนี้ลองดูลอง
มันเข้ามาแล้ว
เดินสูงใคร
เอมีเออีก วางเลยวางบีเลยบีบีโล่งบีโล่ง
นี่
อยู่สายอีกตัวนึง
แย่
อืม อยู่กับอยู่ตรงนั้นแหละบีแหละตรงไอ้ปืนนะปืนมันตาย
เฮ้ยขวา
เอ้ยอยู่
ขวาโลเนี่ย
กลางกลาง เอ้ยเข้าพาเนล
เอออยู่ชแนลคนดิ กลางชแนล
โอ้
เออ
อืม คือเป็นการสวดสเต็ปเคลื่อนย้าย
อะไรของมึงมึงท่องอะไรมึงเล่นเกมอะไรอยู่
กูเล่นดราก้อนบอลอยู่
ด่ากันหมด
13-0เลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเธอมันเป็นแบบมันบอกเป็นจอยที่ขวางงว่ะ
ไอ้เหี้ยเธอ ตลก
เอ้ยลัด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 
ตัวซ้ายซ้าย
โอ้ยมีโอ้โหสองตัว
อย่างเงี้ย
เหี้ย
ระเบิดเข้าไประเบิดยาเข้าไปเลย ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออ
โอ้โห
ไม่ได้ช็อตช็อตช็อต
กลางเป็นตัว สองตัวอยู่กลางหมดเลย
กลางนะ
เรือออก
เออ
ลงชแนล
ระวังข้างล่างตัวนึงนะ
อืม มันจะเข้าซีที โล่งเฉย อืม ไม่ drop หน่อยไม่ drop หน่อย ตังเป็นหมื่นๆแล้วนะพวกมึง
เออ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมตังค์เหลืออะไรจังวะ
เหี้ยซื้อ
เออ
กูซื้อทุกตาเลย
ซื้อแม่ง
ไอ้เหี้ย กูไอ้เนี้ยมันตายแค่สองตัวเองแต่เริ่มเกมมามึงดูมันเด้
<laughs> เถื่อนจัดว่ะ
ของแท้ของแท้ มาใหม่แล้ว
โอ้โห รัดว่ะ สองตัว
โอ้ยแม่
ลองจะออก ลองอยู่ติด
บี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 เคลียร์เคลียร์
เฟรมไม่สนไปแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
อยู่ไซเอ
บอมดรอป ใช่ไซเอเข้าไปเลยตัวรองรองไม่มีแล้วหมดแล้วอยู่ไซส์เลย ไซส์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 
มันเห็นกูแล้วนะ มันเห็นกูแล้วนะ
บอลเอาแล้ว ไม่เดินมา
แล้วมันน่าขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว
เหี้ยไม่อยู่เลยว่ะ
กล่องปะ
ไปไหนวะ
นี่ไงล่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
เน็ตจัดให้ เฮ้ยเน็ตเอาจังวะ
เออ ไม่เอาจังหวะเออ ตอนนี้ไม่ได้ยิงเหรอ
กูยิงตาตัวสองตัวเอง
มิ่งไม่ได้เลย
นี่
จานเนสเขา มา เป็นไปได้ ก็เลย
เหี้ยโดนได้ไงวะ แบบ โดนเฉย
แปดแล้ว
<laughs>
มีโอ้ยเหี้ย แฟดแม่งเข้าหน้ากู
ไม่เข้าได้ไงวะ
เฮ้ยมีตัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเข้าบีสบาย
อืม
ใช้ตัวนึง
ไซส์
นี่ไม่มีคำว่าย่อ
ปัง เอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ยเอาเรื่อง สุดปะ
เฮ้ยต้องปากดีหน่อยวะ
นี้เราก็จะโดน13ตารวดไป12ตารวดแล้ว
เฮ้ย
ห้าว ห้าวซะด้วย
Yes
ห้าวซะด้วย
<laughs>
ไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วห้าวซะด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
โคตรแรงโคตรเหี้ย
ปากดีไว้ก่อนปากดีไว้ก่อน ปากดีไว้ก่อน Yes please yes please เออ
แล้วดูการ์ตูนด้วยไอ้เหี้ย
ไปขึ้นกลางดีกว่า
มี
นี่แน่เนี่ยบอกดี
เฮ้ย โอ้โหเหี้ยไม่น่าขึ้นมาสูงเลยวะ
โอ้ ไม่โดนเลยวะ ไปกลางไปกลางไป เอาให้หมดเอาให้หมด
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาไหนช็อตอ่ะ เออลอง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  ลองลองตัวท้ายเนี่ย
สวย สวย
เดี๋ยวโจ้คือถามเสียงชีวิต
เนี่ยปล่อยมันแบบ
<laughs>
อ่อนจัด เล่นไม่ตายเลยตายสองตัว
ไอ้เนื้อใจสองตัวไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
แครอทกู